เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอ้า ไม่ลืมเปลี่ยนตัวสุดท้ายอ่าลืมดู โอ้ยจริงๆแฮกแม่งเลยรำคาญ นี่อะไรวะเนี่ย โอเค ได้เพื่อนใหม่อีกแล้ว เมื่อไหร่มึงจะเลิกมาวะเนี่ย อีกสิบวิอีกสิบวิ อ้าวตายก่อนอ๋อเซ็ง ตายกี่รอบแล้ววะเนี่ย อืม เฮ้ย โอ้ ไม่ไม่ กูไม่ยุ่งแล้ว กูขอโทษ อย่าส่งหุ่นมายิงกูเลย
What can I do with this one, Aphrodite? She won't stay still!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That one, too fat. This one, too tall. This one, too symmetrical. And now, what's this guy?
โอ้ยทำอะไรนาย นี่กูอยู่นี่
Intruder. He's ugly. Ugly!
มานี่ดิ
Ugly!
เฮ้ย โอ้ย
Look at you, hideous!
อยู่ไหนหนู ต้องใช้ปืนกลสู้ก่อนโอ้ยเลือดจะหมดแล้วไม่ไม่ไม่ตายไม่เอาแล้ว ตายแกแสดงว่า อ๋อ
Bring him to you right away.
ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่า คือไอ้เทปก่อนๆเนี่ย ผมใช้ มีให้ซื้อป่ะ เออ เงินก็เหลือนิดนึง คือผมใช้เปลืองไปหน่อยวะ ผมแบบใช้เลือดเปลืองมาหน่อย เลยไม่เหลือเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนดีกว่า เอาเปลี่ยนไงวะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับงั้นก็ไปล่าไอ้เหี้ยนั่นกันต่อเลยนะครับ อืม เพิ่งสังเกตว่า เมาส์มันช้าไปนิด โอ้ อะไรน้องอะไรครับพี่อะไรครับพี่อะไรครับอะไรครับ แม่งแพ้ปืน ปืนแพ้ประแจ อ๋อได้กุญแจอะไรมาวะเนี่ย
You alright? It was time somebody took care of that sick bastard. Make sure you get the key off Steinman and head back to emergency access. I'm working my way to the backside of Port Neptune myself.
อ๋อ
We'll get there soon enough.
โอเคเขาให้เดินกลับไปนะครับเอากุญแจไปอ๋อมีลูกศรให้เออดี ไม่งั้นกูไม่รอดนะเฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นสีงั้นนะ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ ต้องแฮกเซฟไปแล้ววะ โอ้โหโอ้โหเร็ว เฮ้ยเมาส์เร็วเกินว่ะ ไม่เฟลแล้วไม่เฟลแล้ว อ้าวมีอะไรให้โอ้เยี่ยม เดี๋ยวผมปรับเมาส์ก่อน โอเคคิดว่าน่าจะสำรวจครบเอ้า ยังยัง ก็เดินกลับไปนะครับ เฮ้ย เสียงวะ อ๋อ อ้าวลงมาเลยมึงอะ อ่าช็อตกันให้หมดเลยโอ้โหแม่งตาย มาทำไมครับเนี่ย คุณมาทำไมครับเนี่ย เสียงอะไรวะ
Approaching a little sister is a criminal offense. Do not approach the little sisters.
ฮะ
Sounds like another tunnel collapse. Welcome to Rapture, the world's fastest growing pile of junk.
เฮ้ยอะไรวะ เอ้า ดูเหมือนจะมีปัญหานะครับเนี่ย เฮ้ย เอ้า Big Daddy หรือเปล่าไม่ใช่
It's a little one. Here's your chance to get some Adam.
อะไรวะ
It's just you
เดี๋ยวเวลาโลลิคอนแล้ว
and me and all the tasty Adam I can drink.
Stay away from her, or it is you who will be shot next.
Easy now, Doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by.
I'll not have him hurt my little ones.
It's okay, lad. That's not a child. Not anymore, it ain't. Doctor Tenenbaum saw to that.
เฮ้ยทำอะไร จะทำอะไรเด็ก
Better do not hurt her. Have you no heart?
Aye, that's a pretty sermon coming from the ghoul who cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, boyo. You won't survive without the Adam those things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for Tenenbaum's little Frankensteins?
Here! There is another way. Use this. Free them
อืม
from their torment. I will make it to be worth your while.
คนนั้นเขาจะเป็นพวกของแอตลาสนะครับเห็นเขาคุยกัน
Sometime.
เดี๋ยวเวลาโลลิคอนแล้วอ๋อ อ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อมันเลือกเก็บหรือจะช่วยก็ได้นะ ถ้า ถ้าช่วยจะได้น้อยกว่า ก็จะ เราก็ช่วยแหละ อ๋อ ทำอะไรวะเนี่ย โอ้
Thank you. Thank you.
The path of the righteous is not always easy, yes. The reward will become clear in time. Be patient.
Tenenbaum's playing you for a sap.
Thank you very much, Mister B.
Those things may look like wee little girls, but looks don't make it so. You need all the Adam you can get to survive.
ข้างหลังนี่มีอะไรวะ
Cross paths with another of them Gatherer's garden machines. Make sure you pick up a new plant or two. That's if the price ain't too dear, of course.
โอ้
We are growing, many changes will be flowing. If you wanna be amazing, see the flowers we are raising.
อ๋อมีให้ซื้อแล้ว โอเคนะครับ มันก็จะมี อันนี้เป็นทำให้แบบว่าศัตรู มันก็โมโหแล้วก็โจมตีคนอื่นด้วยนอกจากเรานะครับ อันนี้ลดการโจมตีทางด้านกายภาพนะครับ ถ้าศัตรูมาตีเราเนี่ย อันนี้ถ้าใช้ถ้าใช้เพิ่มเลือดแล้วมันจะเพิ่มค่า อีฟ ด้วยนะครับ แล้วก็สองอันนี้ก็คือเพิ่มเลือด แม็กซิมัม ก็เลือดมากที่สุดอะหลอดเลือดอะเพิ่มหลอดเลือดกับเพิ่ม อีฟ นะครับ ผมเอาอันนี้แล้วกัน เห็นมันเออแปลกดีว่ะ อะไรวะมั่งอ๋อเต็มเหรอเห็นมันทำให้โกรธได้ตลกดี
Enrage your enemies.
ดูโฆษณาไป
Laugh as your enemies fight each other.
ว้ายอะไรวะอ๋อเราก็ต้องลองเองนะครับไว้โฆษณาเมื่อกี้ผมงงชิบหายเลยมันจะสื่ออะไรวะโอ้หลังๆกระสุนเยอะว่ะเยี่ยมเลยมาไปแม่งตีกันเองละเอ้าทำอะไรวะเนี่ยโอ้เสือกติดบั๊กอีก
Unsanitary! Quick, someone shut the door!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ระเบิดใจเย็นพี่ระเบิดเปลี่ยนกระสุนมั่งดิ
Keep away from my patience!
โอ้ใช้เปลืองจริงกู มันไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าเมื่อกี้ คือมันต้องใช้แบบตอนที่ มันมีศัตรูเยอะๆนะครับแล้วมันก็จะได้ วิ่งกลับไปตีพวกเดียวกันแทน เฮ้ยอะไรมึงเป็นนินจา เป็นนินจาเหรอ มึงนารูโตะมึงนารูโตะ ไหนวะ มาดิ มีอีกไหมมา
You're ready now. It's time to take on one of them big daddies.
โอ้ my god
It won't be easy, but it's the only way to get to the little sisters and the Adam they carry.
สวยแล้วกู โอ้โห เราต้องจัดการกับคุณ Big Daddy ก่อนนะครับก่อนที่จะได้ โลลิคอน มาครอบครองนะครับ เอาไงกับเขาดีวะเนี่ย ผมมาดีครับผมมาดี อ๋อมีอะไรให้เก็บด้วยวะ เก็บของละกู โอ้ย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 อะไรเฮ้ยผมมาดี ผมขอผ่านได้ไหม เนี่ยให้ผมผ่านทางแค่นี้ ได้ไหมครับเฮ้ย ผมแค่ขอผ่านทางเอง อะไรวะจะฆ่าเลยเหรอ โอ้หอนได้เลย เป็นหมาเลยมึง อ้าวทำอะไร ทำอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกูแค่จะผ่านทาง ชิบหายแล้ว
Are you almost back to emergency access? Come through as soon as you get there. You got Ryan's eye now. You won't hear him coming, but he'll be there before you know it.
อ๋อปรากฏว่าเราผ่านมาได้นะครับ แต่คุ้นๆเหมือนผมเคยเล่นแล้วแม่งโอ้ยตกใจแม่งไม่เด้งเลย เหมือนผมเคยเล่นแล้วมาไล่กระทืบกับ Big Daddy โอ้โหเกือบตายห่า เคยเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับก็จำไม่ได้หรอก
I don't feel so.
เออ ช่างมัน
I'm dizzy, I'm nauseous, and sometimes I'm even seeing things.
ทำไมมันชอบหมาหมู่จังวะ มึงแบบ ทีละคนเป็นปะทีละคนอะ อ้าวไม่ได้อะไรวะ ไหนมึงอยู่ไหนมึงจะหนีทำไม มึงจะหนีทำไมวะ ทำไมมันชอบหนีกันจังวะ
Security alert deactivated. Thank you for your patience.
I don't know how you managed it, but you did. Come through to Port Neptune now.
โอเคก็มาถึงตรงนี้แล้ว ครับ
I'm looking forward to shaking your hand.
ก็เดี๋ยวขอจบ Let's Play วันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ไม่ค่อยสบาย ครับก็ขอบคุณครับ